บรรยากาศการหาปลาครับอยู่บ้านก่อน้อยนะครับ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศครับนี่ครับ ตอนนี้น่าจะมีพี่น้องมาร่วม ตึกแหเซียนแหมาร่วมตึกแหหาปลาอยู่ ประมาณจักสองร้อยกว่าคนครับนี่ครับ นำภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ บ้านก่อน้อยตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมผู้ใหญ่บ้านมันก็น้อยครับ
นี่ผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเชื่อถึงหาหาปลาไม่ได้กันสัวคนครับได้ทุกคน
ได้เยอะบ่
ปลาสี่ปีครับสี่ปี
อ๋อนี่ป่าสี่ปีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นการันตีว่าต้องได้ทุกคนแน่นอน
แมนครับ ได้ทุกคนแน่นอนครับพอถึงกัน
อ่า นี่เงินที่ได้
ปลาปล่อยมาสู่ปี
เงินที่ได้เอาไปเฮ็ดการกุศลบ่ผู้ใหญ่
แมนครับการกุศลพัฒนาหมู่บ้านก็ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยอีกคือเขาเป็นปอบ่อปิดครับหนองเม็กบ้านก้อน้อยหมู่หกตำบลยางขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ครับ
พิเศษในปีนี้สี่ปีแล้วจะลงปลาเทียหนึ่งทุกครั้งจะลงสามปีจะลงเทียหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับนี่เอาใจเส้นตึกแหปลาลงเวลาแปดโมงเช้าลงก่อนแปดโมงเช้าอีกซ้ำนะครับ
อ่า <laughs>
บ่ออื่นอาจจะลงเก้าโมงเช้าแต่บ่อนี่เอาใจเส้นตึกแหปลา
อ่า
ลงแปดโมงเช้ายืนตรงกระรบลงศาสตร์ครับเพื่อเส้นตึกแหปลานี่ได้มีเวลาตึกแหหาปลาหนองนี่หนองเมกพื้นที่ประมาณยี่สิบไร่น้ำเลิกประมาณ สามเมตรสองเมตรก็มีครับปีนี้
ครับ
นะครับ จำไว้ว่าสามปีลงเทื่อหนึ่งครับหนองนี่เส้นแหหาปลาบ่ควรพลาดนะครับพลาดปีนี้อีกสามปีจังมาใหม่
ครับ
นะครับเงินที่ได้มามื้อนี้ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาทจะไปซื้อพันธุ์ปลาส่วนหนึ่งมาปล่อยแล้วก็ซื้อของอาหารมาให้ปลาดำ นะครับเป็นบ่อปิดนะครับน้ำบ่อรวงนะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่เสียไป
ครับ
ปีหน้าว่ามันปีหน้าอีกสามปีจังมาทีหนึ่งนะครับบ่ควรพลาดสวัสดีครับ
ครับ ครับนี่ครับนี่ครับนี่
สวัสดีครับขอบคุณหลายครับผม ครับ
อ่านี่เป็นผู้ใหญ่บ้านครับเพิ่นมาเบิ่งลูกบ้านแล้วก็มาเบิ่งเซียนแห หาปลากันครับนี่ครับ บรรยากาศ นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้เบิ่งกันครับ นี่ครับคนก็หลายเติบครับ โอ้ผู้บ่าวได้ว่าผู้บ่าว <laughs> นี่ครับวัยรุ่นหาปลาหลายครับผมไปหลายหนองเลยก็ ท้ายๆหลายๆหนองนี่ก็มีวัยรุ่นมาร่วมด้วยแข่งหาปลานำนะครับ ที่นี่บ้านก่อน้อยนะ